สวัสดีค่ะ พี่จอยเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋านะคะ วันนี้พี่จอยจะเดินทางไปเที่ยว ที่ พัทยานะคะ แล้วก็ไปเกาะล้าน ลูกสาวนะคะ โทรมาชวนไปเที่ยวที่พัทยากัน พี่จอยก็เก็บเสื้อผ้านะคะ เตรียมดีใจมากๆเลย ในช่วง 3 ปีพี่จอยไม่เคยไปทะเลเลยนะคะ ตั้งแต่โรคระบาด อากาศช่วงนี้ก็ร้อน ก็ถือโอกาสไปเที่ยวดีกว่านะคะ แต่ว่าพี่จอยจะต้อง ขับรถยนต์ไปเจอลูกสาวที่ กำแพงเพชรนะคะ เพราะว่าพี่จอยอยู่พิจิตร พี่จอยจะต้องไปเจอกับ ลูกสาวที่กำแพงเพชร แล้วก็จะเปลี่ยนรถไปนะคะ จะไปกับครอบครัวลูกสาวนะคะ หลานๆก็ไปด้วยนะคะ ไปลูกสาวหลานแล้วก็ลูกเขยนะคะ ก็เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า กระเป๋าใบเดียวนะคะ กระเป๋าใบเดียว แล้วก็ เตรียม เดินทางนะคะ เดินทาง เพราะว่า คุณเฮียก็ไม่ไปนะคะ สามีพี่จอยชวนเขาแล้วเขาไม่ไปนะคะ พี่จอยจะต้องเดินทางคนเดียวนะคะ ก็จากพิจิตรไปกำแพงเพชรประมาณ100กว่าโลนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ไม่ไกลนะคะ ถนนหนทางสะดวกสบาย หลังจากนั้นก็ จะเดินทางไปกับลูกสาว จะประมาณนี้นะคะ ไปชมกับบรรยากาศกันนะคะ ในการเดินทาง เดี๋ยวก็จะไปเจอลูกหลานแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากมายนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊ง แล้วก็ กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ไปชมบรรยากาศในการเดินทางนะคะ แล้วก็ พี่จอยจะต้องมานอนค้างที่ กรุงเทพ1คืนนะคะ เพราะว่า เราจะไปพัทยาไม่ทัน เพราะว่าออกจากกำแพงเพชรก็ 4 โมงเย็นแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็คงจะ นอนพักที่กรุงเทพนะคะ แล้วจะไปต่ออีกวันรุ่งขึ้นก็จะไปต่อที่เกาะล้านนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า ชมบรรยากาศกันนะคะ
มั่วมาก เยอะเลยอะ ทำไมรู้ไหมพ่อ ไม่มั่วก็ไม่ได้อะถามงง
พ่อนี่ สอบผ่านไหมเนี่ยซ่อมคณิตศาสตร์เนี่ยพ่อ
ดูไป
เอามาไปก็ได้
อยากไปมาก
นี่ไงถ้าไปเปิดมาตั้งอยู่แม่
ไปได้ เขานั่งเรือไปแล้ว
นั่งไปดูเฉย
วันนี้นักน้ำเหนือจะไปไหนคะ
ไปเที่ยว
ๆ ชุดว่ายน้ำมี
ไปเที่ยวที่ไหนคะ
กรุงเท
ชุดลำลอง
พแล้วก็ไป
หนุ่ม
เกาะล้านแล้วก็พัทยาครับ
ขาสั้นนะสั้นมีนะ
อ๋อ
มี
พายายไปใช่ไหม
แม่ซื้อมา 550 เนี่ยมันกี่เนี่ย
ครับผม
น่ารักมากเลย
โดนไม่ใส่ได้แล้ว จำเป็นนะ เราซื้อได้ลงเล่นน่ะนอนน้ำ
หลานชาย
มิดคอนี่อย่าง
คนนี้หลานสาว
ถ้าไปพ่อได้บอกเขาไว้ว่าเราไปสี่คนให้ยายนอน
ยายนอนเล่น
เออยายจะไป
ไปแล้ว
บอกไปแล้ว
ค่ะ นางว่านางบอกไป
บอกแล้ว
จะไปไหนนะดีจะไปไหนก็ไป
บอกว่าแม่น้องบอกว่าจะ อยากจะ ไปหั่นไปนี่ บอกว่าเอาป่ะอาจวนไปอาไปเลย
น้องเหนือครับ ตะเกียบ เอาใส่ข้างๆมันไม่กระเด็นหรอกมันไม่เราไม่ได้ใช้กระทะแรง
ไฟไม่แรงใช่ไหม
กล้องนี่มันชัดนะ เอาจานมาทางนี้สิหนูเอามาหมดเลย
เย็นเจี๊ยบเลย ยาย
เอามาสิเอามา มาวางไว้นี่เอาวางนี่
ไม่ทำไมมันเย็นอย่างเงี้ย
ได้แล้วว่าใส่เนื้อนะ
ครับค่อยๆใส่นะลูกมันค่อยๆย่างไปกินไป
เมื่อกี้พี่นนท์ใส่ไป นะ
เนี่ยใส่แป๊บเดียวก็นี้เลยลุกขึ้นยืนครับ วางโทรศัพท์เลิกเล่น
แม่เอาไว้ไหนอ่ะ
ก็ระหว่างรอไม่เอา
ยาวทัดกันสิมันไม่ใช่เตาแบบนั้นมันต้องค่อย
มันจะอีก2 นาทีเอง
แม่ไม่ไว้ไหน
เอาถังขยะไปมีถังขยะใกล้ๆไหมลูก เอามาให้แม่นี่มา
เก็บโทรศัพท์ใส่กระเป๋ามันจะได้
บินมั้งเก็บบินไหมบินหรือเปล่า
ใช่บิน
เอามาให้เอาบินมาวางไว้รวมๆกันนะคะลูก
ไม่อยู่กับ
เปิดได้
ตรงนั้นด้วยนะ
ฮะ
อันนี้ไฟอะไรอ่ะแค่สี
เอาไปฝั่งนู้นบ้างลูกอ๋อได้ฝั่งนู้นก็ได้แล้ว
หนุนมาวางไว้ตรงนี้เออนะ
ได้แล้วได้แล้วฝั่งนู้นได้แล้ว
เออ อย่างเงี้ยเก็บนะ
ว้าว อ่ะหนุนก็ขยับ
ห นูยกมาให้
นี่กันลูก
ยกมายายจะถ่ายยกมาไม่ได้ถ่ายหนูหรอกถ่ายแต่จาน ยกอันนู้นมาด้วย
ได้กินแล้วเนาะท้ายห้าเนาะ
นั่นแหละ
อืม
ทำใจหน่อยลูกเฮ้ย
อืม อันนู้นด้วย
ย้ายเป็นชอบเอาใจเป็นกำ
ครับ
อืม
เออเป็นชอบ
หิวยังครับหิวยังครับ
ข้าวยังไม่ได้เลยเหรอแม่
โอ้รอแป๊บนึงลูก มันปิ้งแป๊บเดียวนะลูกอย่าปิ้งนานมากเดี๋ยวมันจาง
ของหนูปิ้งไปแล้วนะอันเมื่อกี้ของหนูไปไหนอะ
โอ้ยพี่หนูก็ยังไม่เปิดเลยลูกเอ้ยเปิดให้มันนะนี่
มัน
นี่ สั่งเบียร์กระป๋อง
ฮะ
สั่งเบียร์กระป๋อง
ได้เดี๋ยวเข้ามาก่อน
น่ากิน
โอเค